สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมได้พระเตารีดนะครับมาใหม่หนึ่งองค์นะครับผม ก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม องค์นี้เนี่ยผิว สวยเดิมนะครับแล้วก็ผิวงามมากๆนะครับผม ไม่ได้เช่าพระ ทองทิพย์พิมพ์กลางสวยๆแบบนี้มานานแล้วนะครับเนี่ย ปึ๊บ โอ้แน่นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันที่กล่องก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยแกะทีเดียว ตรงนี้สวยเลยนะครับผิวจัดมากนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ จังหวัดปัตตานี28 ธันวาปี 39นะครับ เจตนาในการสร้างพระนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ เจตนาในการสร้างดีจริงนะครับผม พิธีการปลุกเสกของพระรุ่นนี้นะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับ3 วัน 3 คืนนะครับ โดยมีท่านอาจารย์นอง วัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสก เกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งนะครับ ถือว่าเป็นพระที่พิธีใหญ่นะครับ พิมพ์พระเนี่ยจะมีสร้างด้วยกันทั้งหมดนะครับ4พิมพ์นะครับผม มีเตารีดพิมพ์เล็กเตารีดพิมพ์กลางเตารีดพิมพ์ใหญ่แล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับ เนื้อที่สร้างนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด5เนื้อนะครับ มีเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์ เนื้อเงิน เนื้อนาค แล้วก็ เนื้อทองคำนะครับ5เนื้อ4พิมพ์นะครับผม องค์นี้ก็เป็นเนื้อทองทิพย์พิมพ์กลางนะครับเดี๋ยวกล่องเดี๋ยวผมแยกไว้ก่อนนะครับ เนื้อทองทิพย์พิมพ์กลางองค์นี้ผิวแจ่มมากนะครับ ผิวสวยนะครับ พระผิวสวยสะอาดสะอ้านนะครับผม เนื้อแห้งๆเดิมๆนะครับ แล้วโค้ดองค์นี้นี่ สวยด้วยนะครับผิวพระก็สวยโค้ดก็สวยหล่อก็เต็มเรียกได้ว่าพระที่ เป็นพระที่ perfect อีกหนึ่งองค์เลยนะครับ พิมพ์กลางนะครับของรุ่นนี้นะครับถอดพิมพ์มาจาก เตารีดพิมพ์กลางปั๊มซ้ำปีพ.ศ. 2505นะครับ รุ่นแรกนะครับนำมาสร้างเป็นพระรุ่นนี้ พระรุ่นนี้ จะเป็นศักดิ์ศรีนะครับเตารีดหล่อรุ่น2ของทางวัดช้างให้นะครับผม เป็นรุ่น2นะครับ อนาคตนี้ราคายังเดินได้เยอะนะครับ น่าลงทุนนะครับแล้วก็น่าแฝงด้วยนะครับ ผิวสวยนะครับองค์นี้ผิวสวยจริง เนื้อทองทิพย์เนี่ยเขาจะผสมเนื้อสตางค์เก่านะครับแล้วองค์นี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีเนื้อสตางค์เก่าผสมอยู่เยอะนะครับเพื่อนๆพี่ๆจะเห็นแดงๆส้มๆอยู่ตามซอกต่างๆอันนี้คือเนื้อสตางค์เก่านะครับ องค์นี้ผิวสวย แล้วที่สำคัญองค์นี้เป็นบล็อกทองคำด้วยนะครับจะเป็นพิมพ์เดียวกับเนื้อทองคำนะครับจะทำให้ต่อโค้ดได้สวยนะครับเพราะว่า หลังบล็อกทองคำของเขาเนี่ย หลังจะเรียบนะครับผมเพื่อนๆพี่ดูนะครับ โค้ดตอกได้ดีนะครับแล้วข้างในเนี่ยส้มๆเลยเพราะว่า องค์นี้มีสตางค์เก่าผสมอยู่เยอะนะครับ ที่ใต้ฐานนะครับ เมื่อ ตัดแต่งช่อเสร็จนะครับ เขาจะทำการแต่งด้วยหินเจียองค์นี้ แต่งเฉียงเฉียงนะครับ มีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับผม ประกันให้ตลอดชีพนะครับเอาไปส่งประกวดเขาบอกเก๊นะครับคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ ไม่หักสักบาทนะครับผม เนี่ยเพื่อนๆพี่เห็นส้มๆแดงๆไหมครับ พระองค์นี้ผิวสวยแล้วก็แก่เนื้อสตางค์เก่า มีจุดขาวๆนะครับระหว่างบัวเนี่ยทำให้เห็นนะครับว่าเป็นพระผิวเดิมจริงนะครับผมไม่ได้ ปัดแต่งเช็ดล้างนะครับเนี่ยจุดขาวๆ องค์นี้สวยเดิมนะครับ เนี่ยแดงๆส้มๆ ในร่องริ้วจีวรเนี่ย ที่เห็นเป็นลายๆเนี่ยเขาเรียกว่าลายมุ้งนะครับ เป็นกระแสการหล่อของโลหะนะครับ รุ่นนี้ถ้ามีลายมุ้งแท้เลยนะครับ แดงแป๊ดเลยนะครับเนี่ยริ้วฝั่งนี้นะครับ ส่องเข้าไปนี่แดงๆเลยนะครับ ดูที่หน้าพระหน่อย ตรงนี้จมูกสวยหน้าสวยลายมุ้งขึ้นเต็มเลยนะครับระหว่าง เขาเรียกว่า ตรงข้างจมูกในตาพระเนี่ยนะครับ เนี่ยเราจะเห็นลายมุ้งจำเนื้อให้ได้นะครับ ใบหูองค์นี้น้ำทองขึ้นดีจริงๆท่านใดหาพระสวยเนื้อทองทิพย์อยู่องค์นี้ไม่ควรพลาดอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่แดงๆ ปากสวยหน้าสวยเส้นหน้าผากลึกนะครับ ข้างหน้านี่ก็น่าจะดวนเต็มอิ่มแล้วนะครับ ทางให้ดีนะครับเช่าไปส่องเองนะครับองค์นี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ องค์นี้แก่เนื้อสตางค์เก่านะครับ แดงๆส้มๆผมก็ไม่อยากจับเยอะนะครับ ส่องให้ดูโค้ดสักหน่อยแล้วกัน28 ทค 39โค้ด วัดช้างให้นะครับ หลวงพ่อทวด โค้ดเถาะมหาพรหม โช <coughs> องค์นี้นี่ถ้าชอบพระสวยผมพูดนักพูดหนานะครับว่า ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ สวยสวยจริงอะไรจริงนะครับองค์นี้ ไม่ได้เจอในทองทิพย์สวยๆแบบนี้มานานแล้วนะครับสำหรับตัวผม ดูง่ายๆนะครับเบสิกเบสิกองค์นี้ แก่เนื้อสตางค์นะครับส่องเข้าไปในแดงเลยเพื่อนๆพี่ๆเช่าไปเนี่ย องค์นี้จะเห็นนะครับว่าโอ้โหแดงแดงจริงนะครับ เขาจะลงไว้ในโบชัวนะครับว่าเนื้อทองทิพย์แล้วก็วงเล็บนะครับว่าเนื้อสตางค์เก่านะครับผม สำหรับโบชัวที่จองพระนะครับ คุณอู๋กรุงสยามสร้างนะครับ <coughs> พิมพ์กลางเนื้อทองทิพย์นะครับ สร้าง 3,500 องค์เท่านั้นนะครับผม จี๊ดนะครับ องค์นี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ก็นะครับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ผมองค์นี้นะครับ ผมนะครับ เปิดราคาไปที่ 13,500 บาทนะครับ สนใจนะครับ โทร 098-8541366 เชษนะครับ รับรองนะครับว่าไม่ผิดหวังนะครับ อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ